สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านอ้าว เดี๋ยวผมคนโคราชรักไก่ชนเด้อครับเด้อ ก็ ไม่ได้มาลงนานแล้วเนาะก็ในช่อง YouTube นี่เนาะครับเนาะ ก็ หยุดหายไปพักหนึ่ง พอดีช่วงนั้นก็ ยังไม่พร้อมเนาะครับเนาะตอนนี้มาพร้อมแล้วเด้อจะมาลงเป็นแนวทางให้ในช่อง YouTube ก็สูตรที่ผมจะลงให้เป็นสูตรแรกประเดิมไปก่อน ชุดเต็ม2ตัวบนล่างชุดเต็ม20ชุดเด้อครับเด้อนี่เด้อครับเด้อ สูตรเนี่ย ชุดนี้เดี๋ยวผมจะลงให้ที่นี่ผมก็จะลงให้เป็นการเขียนเป็นในใบกระดาษเป็นตัวหนังสือเลย ง่ายดี เดี๋ยวผมจะลงเขียนให้แล้วผมก็จะติ๊กให้ ทุกงวดแต่ว่าในเพจผมติ๊กให้ก็20ชุด ติ๊กให้อยู่เป็น12ชุดนะครับเด้อ12ชุดก็เข้าล่าง4 6ตรงๆอ้าวว่าเป็นแนวทางเด้อจ้าเด้อไงถ้า FC ท่านใดถูกอกถูกใจก็ฝากแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเด้อ แล้วก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับเด้อ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับอ่ะมาดูกันเลยว่า จะเป็นสูตรไหน เราก็จะมีสูตรดับงวดที่ผ่านมารุด อยู่งวดหนึ่ง รุดงวดที่ผ่านมาคือดับหน่วยบนดับเฉพาะหน่วยบนดับ2วันนี้ผมจะลงให้2สูตรนะครับเด้อคลิปเนี่ย เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะไล่ลงให้ต่อเนื่องมาให้รอคอยมาดูกันเลยครับมาดูกันเลยครับสำหรับ FC ทุกท่าน ประเดิมเลขดับก่อนเด้อจ้าเด้อดับหน่วยบน งวดที่ผ่านมาดับหน่วยบนดับ2รุดเด้อจ้าเด้อรุดแต่สูตรนี้ ใช่มาปี2ปี ก็มีรุดอยู่นี่ของงวดที่2จะบอกวิธีทำบอกวิธีคิดง่ายๆเด้อ วิธีคิด ดับหน่วยบนเฉพาะหน่วยบน ก็ ผลเลขที่ออก8 2 1ให้ใช่ หลักร้อยก็หลักสิบบนเด้อจ้าเด้อ หลักร้อยก็หลักสิบบน บวก แล้วก็มาบวก1 1คงที่1คงที่ลองไปทำดูกันได้เลยครับเด้อ FC ทุกท่าน ก็8บวก1เป็น9 9มาบวก1เป็น10 10ก็ปุ๊บใช่0 0จะดับที่หน่วยบน ดับหน่วยบนนะจ๊ะ แต่ก็อย่าไปเชื่อเลขดับมากเด้อจ้ะเด้อ แต่นี่ก็คือเป็นแนวทางการลดต้นทุน แต่สำหรับท่านไหนชอบก็ เอาไปแต่ว่าก็ ถ้ามีเลขเด่นก็ให้ติดเลขเด่นไว้ด้วย แต่ก็ตัวนี้ก็ถือว่า แบบเล่นน้อยๆหน่อยนึง เพราะว่าผลของมันที่ว่า ดับเนี่ยก็ลองไปทำย้อนหลังก็ได้เลย ว่ามันปี2ปีเลย ว่ามันจะดับอยู่ กี่งวดเรารุดกี่งวด ปีที่ผ่านมารุดงวดแรกงวดเดียวปีนี้มารุดงวดเดียวนะครับเด้อ ปีละงวดเองรุด สูตรนี้นะดับเฉพาะหน่วยบน ไม่เชื่อลองไปหาใบกวดลอตเตอรี่ ย้อนหลังลองทำวิธีทำ ง่ายๆเลยจ้ะเด้อเนี่ย วิธีง่ายๆเนี่ย มาบวกกัน แล้วก็มาบวก1คงที่ เอาตัวสุดท้าย ว่าจะดับอยู่ได้ดีขนาดไหน ก็รุดปีละครั้งปีที่ผ่านมารุดครั้งหนึ่ง ปีที่ผ่านมา รุดอยู่ครั้งหนึ่งแล้วปีนี้มารุดครั้งเดียว เรามาลุ้นกันครับว่างวดนี้จะดับอยู่ไหม แนวทางเดจาเดอร์แนวทางอ้าว ผ่านไปแล้วเลขดับอ้าวมาดูเลขเด่น เลขเด่นเลขเด่น งวดที่ผ่านมา เนี่ยผมลงชุดเนี่ย เด่น2ตัวบนล่างชุดเต็ม20ชุด แล้วส่วนนี้จะ20ชุดทุกงวดนะครับเด้อ20ชุดทุกงวด จะเป็นรูป เนี่ย ที่ผมลงในกลุ่ม เป็นรูปที่ผมลงในกลุ่มประจำ แล้วก็ต่อมานี่ผมก็จะเริ่มเขียนเป็นใบกระดาษอย่างนี้เนี่ย ผมทำให้แล้วผมก็จะ20ชุดแต่ผมก็จะติ๊กเน้นให้12ชุด จาก20ชุดก็เหลือ12ชุดแต่เป็นบางงวดนะไม่ใช่ว่าจะมาเหลือมากเหลือน้อยตามทุกงวดแต่จะเด้อ งวดที่ผ่านมา46เข้า46ตรงๆอยู่ในตัวที่ติ๊กเน้น มาดูกันงวดนี้ งวดนี้จะได้อะไรเป็นแนวทางเด้อจ้าเด้อ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเด้อครับเด้อ เพราะว่าต่อไปนี้ก็จะมาลงในช่อง YouTube ตลอด เวลาผมลงจะได้ รู้จะได้รับรู้ จะได้เห็นข้อมูลนะครับเนาะนี่ของวันนี้ วันที่1 ตุลาของวันที่1ตุลา เด่น2ตัวบนล่างชุดเต็ม ก็จะมี39 30 31 32 49 40 41 42 59 50 51 52 69 60 61 62 79 70 71 72 20ชุดเด้อครับเด้อ แล้วก็จะติ๊กไว้ให้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13ชุดที่ติ๊กไว้ตัวเน้น ตัวติ๊กจะมาไหมหรือว่าตัวที่ไม่ติ๊กจะรุดมาก็เป็นแนวทางเด้อจ้าเด้อแนวทางมาลุ้นกัน1ตุลาเนี่ย ผลจะเป็นยังไง ฝาก เป็นกำลังใจด้วยนะครับเด้อ สูตรของคนโคราชรักไก่ชนนะครับเด้อสำหรับคนที่ติดตามแล้วก็จะรู้อยู่ว่าสูตรนี้ เดินดีพอสมควรอ้าว สวัสดีครับ